อย่าผิดกัน อย่าผิดกัน หลิ้นนำกัน โอ้โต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 หยาบหยาบ หยาบหยาบ เอ็ม โอ้ยโอ้ยบังเดี๋ยวได้บังเดี๋ยวได้ ไปเลย ปั่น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 เอาโง่มา โอ้ ปั่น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  ไปไปเลย เอาตัวเอาตัวอันนี้กระถีบเป็นแล้วทีบ อันทีบอันก็เก่ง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  ไปเลยหมุนอยู่นี่แหละเอาเอา เอาทีบ เอาเก่งมาไอ้ายเก่งอ่ะเกย จับไปน้องทีบรถ เก่ง
จำขา
ไปโง่มา ขานั่ง <laughs> เป็นยังลูกเป็น